โอ้ย พี่น้องจ๋า
ตำลึงตำลึง
อันนี้คือตำลึง
อืมตำลึงฝรั่งยอดอ้วนมากเลย
โอ้ยเอาเอาเข้ามาดิ โอ้ยเก็บได้ไหมเนี่ย
นี่ตำลึง เอาเอาโคนมันไปฝังไว้พันต้นบ้านเรา
เคยเอาไปฝังแล้วไม่เหลือ
อืม
อันนี้คือตำลึงนะคะพี่น้องคะ น่ะ นี่คือใบตำลึง โอ้โห อย่างงามเลย
เขาเอาตำลึง
ข้างในเห็นไหม
อืม
แต่เก็บได้ไหมอะ
ไม่เอาเดี๋ยวเขา
โอ้ย เจอตำลึงพี่น้อง ยากกินได้เนาะห้าหกยอดก็พอกินแจวแล้วเด้อนี่
โอ้ยอดอ้วนด้วยนะ
โอ้โห ยอดอวบมาก
เขาเขาเขาจะเก็บเขาจะเก็บเป็นเถาเลยแล้วเวลาจะกินก็
ยาวๆเพราะว่ากินใบ
ใช่
อือฮะ เครือยาวๆข้างในเลย นี่คือตำลึงนะคะพี่น้องคะ
แต่บ้านเราหาไม่ได้นะ
โอ้ย พี่หวานต้องดูที่ฮอลแลนด์นะคะ เพราะว่าฮอลแลนด์นี่เยอะมากยายจ๋าไปทางนู้นไปเซรันไปไหนนี่
อืม
บอกเลยว่า
จะเก็บไหม
โอ้ย
จะเก็บไหม
ไม่เอา เดี๋ยวเขาจะว่าเอา ตำลึงจ้า พี่น้องจ๋าตำลึงตำลึงอยากเก็บอยากเก็บ